ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮาพามาพบมาพ้อนางต่อคนสวยนะครับ ชื่อน้องหยังครับ
เนย
น้องเนยนะครับผม เนยเค็มหรือเนยหวาน
หวาน
น้องเนยหวานนะครับ รับรองว่ามื้อนี้มาเชียร์นาซ่าประเทศไทย มองเลข 400 นะครับ เพิ่นจักเพิ่นสิไปอยู่หม่องใดนะครับ <laughs> เพิ่นอายนะครับ อ๋อ ต่องาม มีแต่คนหุ้มเพิ่นก็เลยอายนะครับผม น้องเนยนะครับผม บั้งแรกนำนะครับ ต่อ 400 บั้งแรกนะครับ นี่นะครับ น้องเนยคนสวยนะครับผม มีแฟนแล้วบ่ลูก บ่ยังมีนะครับ ว้าวนะครับผม น้องเนยบ่ยังมีแฟนพร้อมนะครับผม ผู้ใดที่ติดต่อ ถือต่อบั้งหน้านะครับ ติดต่อน้องเนยได้นะครับ ติดต่อส่วนตัวได้ ราคาเป็นกันเองนะครับผม นี่นะครับ น้องเนยคนสวยนะครับผม นะ ฮะ บ่ได้ครับ พาลุงหลอดบ่ได้ ลุงหลอดมีเมียน้อยแล้วนะครับผม เมียลุงหลอดชื่อน้อยนะครับ นะครับ
น้อยจะได้ผู้บอกใหญ่นี่
เอาละครับ อันนี้คันแม่นโดมออนซอนเดย์มากะสิถ่ายคักกว่านี้นะครับ สำหรับลุงหลอดถ่ายปกตินะครับ นางต่อเพิ่นก็อายนะครับผม ลุ่มโล่งโค้งอยู่นะครับ ที่ลุงหลอดฟ้าวถ่ายนี่ เดี๋ยวโดมออนซอนเดย์มาบ่มีหม่องเข้านะครับ <laughs> ผู้นั้นเพิ่นถ่ายเก่งนะครับ อ่ะ มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับน้องเนยคนสวย รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ